วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าตัว Motorola Defy ดูนะครับ มาดูตัวเครื่องกันนะครับ เจ้าตัวเครื่องนี้จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับเสียบหูฟัง พร้อมทั้งตัวยางนะครับ เอาไว้กันน้ำก็ปิดกันอยู่ มาดูด้านซ้ายกันนะฮะ ด้านซ้ายก็จะมีช่องสำหรับเสียบชุด เป็นสาย USB นะครับ แบบ micro USB นะครับ มียางกันน้ำเหมือนเดิม ด้านล่างไม่มีอะไรนะฮะ ด้านขวานะครับจะเป็นปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงครับ ด้านหลังก็จะมีไฟแฟลชนะครับ แล้วก็กล้องความละเอียดขนาด 5 ล้านพิกเซล แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเปิดเข้าไปเป็นเปลี่ยนแบตนะฮะ แบตก็จะเป็นความจุ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับ ซิมการ์ดกับ micro SD ก็จะเสียบอยู่ด้านล่างนะครับ มาดูตัวเครื่องด้านกันนะฮะ ด้านหน้านะครับ ข้างบนตรงนี้จะเป็นลำโพงสนทนานะครับ แล้วก็จะมี Ambient Light กับ Proximity Sensor อยู่ตรงนี้ ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ไม่มีกล้องหน้านะครับ ปุ่มก็จะมีปุ่มเมนู ปุ่ม Home ปุ่ม Back ปุ่ม Search นะครับ มาดูตัวโปรแกรมด้านในนะฮะ ก็จะเป็น Android เวอร์ชัน2.1 นะครับ 2.1 อัปเดต 1 นะครับ UI ก็จะใช้ของ Moto เลย Motorola Motoblur นั่นเองนะฮะ มา test ระบบสัมผัสกันดูนะครับ อ๋อ เซนเซอร์นะฮะ ที่แถมมาก็จะมี accelerometer นะครับ compass magnetic และ proximity light sensor กับเซนเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ มาดูระบบสัมผัสนะฮะ ว่ารองรับกี่จุด ก็รองรับได้ 2 จุดนะฮะ แบบสมบูรณ์ด้วยนะครับ ตัวเครื่องนะครับเป็น Motorola นะฮะ CPU ก็ ARM V7 นะครับ Rev 2 RAM ก็ 475 เมกนะครับ ความละเอียดหน้าจอก็อยู่ที่ 840คูณ8เฮ้ย 480คูณ854 นะครับ เดี๋ยวติดตามชมรีวิวฉบับเต็มได้ในเว็บไซต์ siamphone.com นะครับ สวัสดีครับ